จิตตปัญญาเสวนาเป็นพื้นที่ที่สร้างขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานในแนวทางจิตตปัญญาศึกษานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ดำเนินมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปนะครับ ผู้สนใจได้เข้ามาเรียนรู้รับฟังประสบการณ์การทำงานของจิตตปัญญาศึกษาในแนวทางต่างๆครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับและตามที่กล่าวไว้นะครับสำหรับพื้นที่ของเวทีจิตตปัญญาเสวนาเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นสำคัญนะครับในการทำงานด้านจิตตปัญญาศึกษา หรือทำงานกับเรื่องความเข้าใจตัวเอง การเข้าใจคนอื่น การเข้าใจสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาศูนย์จิตตปัญญาศึกษาก็ได้ดำเนินกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็มีประเด็นการพูดคุยเพื่อตอบสนองความสนใจของสังคมในประเด็นที่หลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเวทีที่เราพูดคุยกันเรื่องจิตวิญญาณในเชิงลึกนะครับอย่างเช่นเรื่องชีวิตและความตายในมุมมองของวัชรยานนะครับ หรือว่าเวทีที่ชวนพูดคุยเกี่ยวกับองค์กรนะครับอย่างเช่น Mindful in Organization เรื่องเล่าจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือว่าจะเป็นเวทีในมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับอย่างเช่นเรื่องของละครกับโลกด้านในนะครับและที่สำคัญก็ยังมีเวทีที่ จิตตปัญญาได้ไปทำงานในเชิงสังคมในภาคสังคมนะครับอย่างเช่นเวทีเรื่องการขับเคลื่อนความเสมอภาคทางการศึกษานะครับหรือว่าจะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกับผู้ต้องขังนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าเวทีจิตตปัญญาเสวนาเนี่ยนะครับก็จะชวนพูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นที่หลากหลายเกี่ยวกับจิตตปัญญาที่เกิดขึ้นในสังคมครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมเรียนรู้รับฟังประสบการณ์จากเวทีจิตตปัญญาเสวนาไปด้วยกันนะครับซึ่งจะมีจัดขึ้นตลอดปีนะครับสามารถติดตามได้ ทางช่องทางที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอต่อไปนี้เลยนะครับแล้วชวนมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ